สิตั้งแบบบ่
แต่ศิลปิน หาเรียนได้ป่ะเอ้ย ใช่
นักหนาแล้วอันนี้พวกนี้จุกแม่เจ้าน่ะ โอ้ย
เจ้าว่าไผก็บ่ท่วงก่อยเนาะ
ไผสิท่วง ไผบ่เห็น ไผก็ตั้งบ่สังเกตลาวดิ
โอ้ย ไผเห็นอยู่ยาดอก
คลิปออกมาพี่น้องเอ้ย ฮอดตอนบ่าย ว้าดโตเนาะ พากันบุกจนว่าแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาจนบ่าย ยังบ่ทันแล้วอยู่ ก็ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ พากันเทให้มันแล้วเลยมื้อนี้ เฮ็ด หลังจากที่เทมาสองมื้อสามมื้อ สามมื้อนี้เนาะ ก็พากันบุกให้มันแล้วมื้อนี้ เลยเฮ็ดแต่เช้า ตกมาฮอดบ่ายโมงแล้วก็มาจอด ทักทายสบายดีตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย น้ำอีกบ่ โอ้ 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 พอดีเบิดอยู่เก้ากระสอบครึ่งพี่น้องเนาะ ซื้อปูนมาอยู่ 10 กระสอบ อึ๊บ ว่าแดด แดดเนาะ มันก็ได้ แข็งอยู่ เฮ็ดนำบ่ทันติ เมื่อยละ ขุดจุจุอยู่แข็ง เฮ็ดแต่เช้า น้ำอีกบ่อาบ หยดน้ำให้ มันแข็งไปยาเลย ยังขุดมันยังปะแล้วแหละ แข็งพื้นเลย ทางนี้อยากกันดินบ่อยากเพียงแน่เนาะ ก็เลยใส่หลายแน่ ใส่แร่ใส่ปูนหลายแน่ ดินต่ำ โอ้ เราไปไฮ่ตรงหน้ากะแดดกว้างอยู่ โอ้ย ลมบ่อยๆ บาดนี่ ลมเย็นจ้อยๆ ทางตรงไฮ่ตรงนาตรงไหนเนาะ มันหล่นลงมาพี่บ่ กวดบัดเพียงแล้ว ได้ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ จักสิลุบสิโนน กะไคกว่าเฮาย่างดิน เป็นดินตมเนาะ กะอย่ามันพี่น้อง ตัวเฮ็ดไว้ว่าเฮาบ่แม่นช่าง ว่าซั่นซะเนาะ เฮ็ดเอง พอได้ดินบ่เปื้อน เวลาเฮาย่างเข้าเฮือน เข้ามาครัวก็พอ สามมื้อเนาะ ก็เรียบร้อย เป็นมื้อสุดท้าย มื้อนี้คือสิแล้วมื้อนี้ เบิดอยู่เก้ากระสอบครึ่ง ย้ายเข้ามานำเลย ครัวก็ได้ เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วก็เปียกเนาะ มีแต่ยังบ่ได้ขังบ่ได้บังเท่านั้นบัดนี้ เก็บเงินได้อีกก่อน ลูบๆ หากินข้าวกินน้ำบัดนี้ บ่ายโมงได้ ได้กินข้าวได้ หากินกับสังเนาะ แม่น้องเตอร์ไปหาเห็ดก็ได้บ่ ยังบ่เห็นมาอยู่ ไปฮักษาไก่ฮักษาหมาเท่านั้นเนาะ เพราะว่านี่เห็นเป็นฮอยตีนหมูตีนหมาอยู่แซวอยู่ แต่หมาเพื่อนไก่น้อย นี่มาเลย ย่างมาเลย ฮักษาให้มันแห้ง จะบ่มีฮอยตีนไก่ตีนหมา นั่งเฝ้าแหละ เมื่อวานนี่ก็เฝ้า เฝ้าก็เฝ้าบ่กุ้ม หมูหมาเข้ามาเป็นฮอยอยู่ มาทางเฮือนแม่น้องเตอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่ง เพิ่นไปหาเห็ดมื้อเช้านี่จักได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย มาแล้วบ่แนวใดคือสมอยอยู่เนาะ จ้าเอ ทำอะไร เฮ้ย ตื่นนอนแล้วบ่ล่ะ
ตื่น
คุยกับไผนะ คุยกับผู้บ่าวได้บ่
ผู้บ่าวติ
คุยกับผู้บ่าวอีก
แรงผู้ใดบ่
โอ้ มาง่ายบ่
ยังเจ้า หากะไปติ
สองคืนสามคืนน่ะบ่ มาเต้ไปเตอบ้านก้านี่สินะ
เห็นว่า
เออจึ
ให้ใส่สุกนะ
หากะสบายหูเนี่ย
เฮากะสบายหูคือกัน เฮากะ
เป็นหยังคือว่าสบายหู
โอ้ย เมียจมอยู่รอบดูแลอยู่
เอาเฮ็ดตัวดีๆ เฮาสิจมนะ
เนาะ เป็นหยังล่ะจังจม
เป็นหยังล่ะจังจมนะ
ว่าล่ะ
ไว้เฮือนไว้ชาติหน่อยหนึ่งก็จม
เอ้าตัวทิ่มสะทรายว่าหมูกระจมเลย ทิ่มเสียกับบ่เข้าตะกร้าวะเนาะสั่นแล้ว
ว่าจะ พังแน่พอว่ากันไปกำลังสบายฮูแล้วว่ะชีพจักอันเมน้องนิวได้ว่านะ
สบายดี
เมน้องนิวได้ว่า คันเตรียมตัวสิขึ้นเนื้อได้ดีดดองๆแล้วว่ะ
นั่นแล้วอัน
แบบเดียวกันไปจัก
ปลาลุงคนเว้านะ สามเขยจะขึ้นเหนือแล้วดีดดงดงว่ะ
<laughs> แม่นว่าเคยละ
มาอยู่บ้านกับลูกกับเมียแล้วเจ็บโน่นเจ็บนี่ว่ะ
เออ มีแต่แน่เป็นติ
จะแนว
โอ้ยเนาะ บัดไปอยู่พุ่นรถหางดงติ
คือเจ็บปวดหาลุงดงว่ะ
<laughs>
อ๋อดอกว่าแหละ บายหูเลยกัน ไปหาอีกมาแล้ว เจ้าก็ช่างว่ารถใครเลยว่าจะไปพักเนี่ย
เอ้า
เจ้าเลยครับ
ฟังเลยล่ะ
เนาะ เพิ่นเว้ามาว่า
บริเวณเฮาเว้าอีกนะติ
เพิ่น อะไรแม่นทำเอาเองนะเพิ่นก็เห็นอยู่เนาะเพิ่นก็เบิ่งอยู่บ่
เพิ่นไม่ใช่
เพิ่นก็เบิ่งในคลิปนั่นแหล้ว
เออเพิ่นก็เบิ่งแหละเพิ่นก็เบิ่งออกแล้วบ่
เพิ่นเวลาอันฟังแน่เคยล่ะเวลาอันว่าเวลาอยู่กับลูกกับเมียได้มีแต่แนวเจ็บแนวเป็นสิเด้มีแต่ไข้แต่หนาวสิเด้
ขึ้นเจ็บปวดดีดังดงดิ
บัดว่าฮอดมื้อขึ้นเชฟโปนโดดพญาติพะเยาก็บ่มีเพิ่นว่า
เออแล้วก็บ้าก็บอกแล้วเนาะ
อันนี้ป้าแถมเอาได้น้ำหลังนี่นะ เออ บายเด้
แม่ตื่นนอน
มาละหากตื่นนอนมาลูกเอ้ยยิ้มเป็นแป้นอยู่นี่
นี่เป้ย
คุยได้ไหม
จ้าดูลูกล่ะ
คุยได้ไหมก็เพิ่งน้อยนะก็เพิ่งใหญ่นะ
เป็นไง
เพิ่งน้อยนี่
แล้วเดี๋ยวบริษัทส่งเนี่ย กำลังตื่นนอนพาออกมานั่งเล่น
หากตื่นนอน
เกี่ยวโคตรบ้านจีว่าโอนเงินมาให้
โอเคโอเคใช่ไหมแล้ว
เออหาบ่เห็นก็ต้องเอาเด้อ
จ้า
เกี่ยวโคตรอ่ะ
เฮ้ย
อ่านไปปะแล
เฮ้ย ไปปะเลย้
ว หึงไปปะแล้ว
บ่ บ่ก็ถึงสุก
มาเด้อแท้ไปเตอร์นะ
เต้ไปคุดแม่งขนุนอีกอะ
ได้บ่เห็นแล้วนะ
เฮ็ดได้กำมือหนึ่งเพิ่นอ้อเมื่อกี้นี่เอ้ยป้ามากินน้ำกัน
โอ้ย ว่าแต่กำมือหนึ่งแท้
เอาให้ดีแล้วเฮ็ดเพาะน้อยหนึ่ง
บ่ได้ติบ่มีติหมูขึ้นได้หลายแท้ฉันเนาะ
จังว่านะ
เพิ่นได้ไม่ตกมาอีกบ่ เตรียมพร้อมพี่น้องเอ้ยโอ้ ไม่ตกแล้วก็เตรียมมาเรียบร้อย โอ้ปอกบักยาวหนึ่งชำสิมัด จักนะแม่จุก จักถ่าแล้วแม่ผู้ เต็มป่องแล้วหนึ่ง บ่ ปังม่วงแล้วนี่เด้เห็นได้ไปเอาหมูเช้าแม่นบ่ ชุกหรือบ่
ส่งน้อยหนึ่ง
พวกม่วงเราไปต่อยมาเป็นไปกู้มาเมื่อเช้านี้มันนะยังบ่ทันชุกกู้เบิดเลยลูกจ่อยกับปลาเตอเห็ด ม่วงไข่ กินข้าวแล้วบ่ล่ะกินข้าวกับหยัง แค่น้อยหนึ่งติ เรียบร้อยแล้วพื้นของเราเนาะ ไม่แดน <laughs> ก็เป็นห้อย ในถุดินลายแท้ <laughs> ชมน้าบ่อยดีแท้นี่ เราเห็นมื้อน่ะติ เราเห็นพอดีฝนตกด้วยบ่ ฝนตกมาเป็นห้อยในที่ดินคักปัญญังบาดเก็บบาดเนาะ แล้วแล้วแล้วก็ของป้าก็แล้วแล้วกินนี่เป็นอื่น น้ำท่วมกล้าปะโลอยู่เฮ้ย ใช่ อากาศแล้วก็ มันน้ำมัน แช่อยู่เนาะจักบ่ออกเลยได้เป็นห้างอยู่น่ะเป็นว่างเป็นว่างอยู่อ่ะคือว่าแดดพอดีเนาะเพื่อมันใหญ่เนาะ เพื่อมันใหญ่ตอนนี้มันยังน้อยอยู่มันก็บ่นั่นแหละ ให้นี่ศพหนึ่งกับครึ่งน้องไงเนาะให้ตัวนั้นศพหนึ่ง ให้นี่ ครึ่งศพ วาดละวันนั่นได้เป่งน้ำบ่ ให้นี่คือสีธรรมดาอยู่ให้นี่เนาะเบิ่งทรง ให้นี่อย่างห่าง ห่างกับห่างบ่อนน้ำมัน แช่นี่แหละเนาะ น้ำกวางอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำตรงไห้ตรงนาผู้ ใกล้สิฮอดยามนาแล้วอีเตยห่างเอ้ย ข้าน้ำไห้น้ำนาเด้ ผู้ยังไม่ได้ลงไปทางหน้าใหญ่เฮาก็ได้ อืม
ตัวก็แล้วสิข้างอีก
มันขันกับหมู่บ่ได้แล้วอะ
แล้วก็เอาร้านค้ามาจุก
ขันเอาหลานแล้วอ่ะนี่น่ะจุกเนาะ <laughs> ขันเอาหลานหั้นแล้วผู้งามกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย
ง่ายง่ายเนาะ
ทุ่งไร่ทุ่งนาอู้ตะ ทำสีดำเอาเฮ็ดเฮ็ด
เชิญ
<laughs> เอาเก่งแท้นี่
เยอะเยอะ
เอาเก่งแท้เอา นั่งกับป่าปตีเหยาะท้องกับปูด้วย <laughs> มาละ
ใส่ปากยังนะลูก เนาะใส่ปากยังนะลูกเนาะ
เป็นได้ลูก
เฮ้ย
เป็นได้เจ้านางน่ะเอ้า ยิ้มแป้น
บายเถอะลูก
สบาย สบายสบาย คือนางเก่งแท้สาวน้อยเดี๋ยวโอ้ยหลังหักซะเด้อ
เข่าแล้วอะ เข่าแล้วนะลูก
หลังหักซะเด้อ
ฮักไปยังเนาะ มันก่ายยามมันเลยเนาะ7-8 เดือนเลยยามมันบ่ดังเนาะ นะลูก
หลังหักซะเด้อ เอา หลังมอง
ลูกบ่
เอ้าเพิ่มเห็นแล้ว
เรื่องหวานบ่
จะกินเห็นแล้วเนาะตั้งกล้องไว้นะ สบายดีอีกรอบเด้อ มาหาอีเตอหน่อยพี่น้องเลยหลังจากที่เฮ็ดอัน เปียกกดเทพื้นเรียบร้อย เปียกว่าเป็นยังคือเปียก
น้ำเผ็ดปูน
เตยตายค่ะ
ใส่ในเตอร์ไปน้ำแม่
โอ้ไปหากุดเป็นขนมนะแม่ หมูคือว่าได้แท้เนาะเห็ดเพาะ อุ้ยอย่างคนนั้นเลยลูก มา เบิ่งอ่ะเบิ่งอ่ะคือนางเก่งแท้ละเด้นางเก่งแท้ว่าน้องเชิญไปใส่ก็มันก็เชิญไปใส่ก็มันคือบ่เห็นมาบ่
ออกไปตลาดบ่
ส่งข่าวมาแขกบ่
อยาก
จักไปอย่างไรใจสิไปใส่ได้เบิ่งอ่ะเบิ่งยิ้มมาเนี่ยยิ้มบาทนึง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  ทั้งคนนี่ก็แต่งนะ แม่โอ้ยนางลมเย็นเลยเว้ยปะเตอสมแล้วว่า
อืมเอาเนาะอยู่ว่าหาอูว่าผูก
สมลูกจอยแล้วว่าบ่อยากก่อได้นี่นะว่า ใบมันเย็นเย็นนะบ่
เพิ่นให้ก่อบ่ เพิ่นสิก่อบ่
เข้าเฮือนครัวแล้วก็ก่อได้ว่ะ
ก่อยังเห็นเนาะมันก็บ่เย็นแน่ <laughs> ลมมันบ่เข้าได้นะ
<laughs> มันก็บ่ได้นอนอยู่ดินอยู่นะสิ
บ่เออเฮานั่งดินอยู่นี่ยังว่าชมให้นุ่งให้หน้าไปน้ำเดือดมันก่อมันก็บ่เห็นแล้วบ่
บ่เห็นได้ว่าก็บังบ่ได้เนาะ ทางนั้นปะเตอว่าเอ้าถ้าบ่ก่อก็ว่าเฮือนครัวมันก็พระก็เปียกแล้วเพิ่นว่าแต่ทางลุงจอยนั้น
บ่พะได้
เอ้าอย่าก่อว่าซะว่าสิบ่ก่อแล้วว่าสิบ่อยากก่อซั่นนะทางลุงจอยว่า มันจึงนั่งดินเย็นแล้วว่าเออก็แม่นคนว่าอยู่
อืม
นั่งดินคอยส่งหน้าชมวิวสิติโอ้คักแน่เนาะ
เอาเวลาขึ้นมาแต่ดำหน้านั่งกินข้าวอยู่เนาะ
เย็นจ้อยติ
แนมไปเบิ่ง
ไปนั่งอยู่ทางข้างพุ่นบ่คักแน่เนาะ จักแล้วลาวกันเนาะปลาเฮือนครัวก็ยันมันพระมันเปียกตัวนะ เฮ็ดบนไม้บ่ <laughs> เฮ็ดบนไม้บ่อยากอันนั้นอีกอะ คักอยู่ไปสิคือไปสิได้นี่เอา อยู่นำนี่กะ ชมทงไห้ทงหน้า จักมันยังได้ในมือลาเธออยากกินน่ะ พุ่นพุ่นพุ่น ไปเด้ เอาม่วงนะ
ไปที่ไม่ได้ค่ะ
ไปขี้ในเฮือน
อ๋อไม่ให้รับแกง
โอ้บ่มีหยังบ่มีผักกระหยองกระแยงก็บ่มี
ไม่บอกแม่เชื่อชื่อแล้ว
มีแต่อย่านะ จักก็ไป ก็ยันไปแต่เช้ากูก็มาได้ป่านนี้จนบ่ายเลย เอ้า
ไปอยู่หัก
โตเนี่ย
ได้สิไปฮอดตลาดหรือบ่
มื้อนี้ตีนเคียปั๊บปั๊บเอานี่ ตั้งเก่งนี่เราได้นี่บ่ เพิ่นเชื่อว่าดินะว่ากี่ดีได้เอ้ยคือไปน้ำมันบ่ไปน้ำมันได้บ่ไปสิ
ไปไปมัน
อันนั้นบอกนะอันนั้นบอกกำลังสิสบายหูหน่อยนึงผมนะ กำลังสิสบายหูหน่อยนึงยังบ่พามึงแล้วว่าเพิ่นว่า
บอย
อ้าวเอาอยากได้ได้อยากได้ได้มาเอามาเอาลูกหลานมาเอา เอาไปแล้วพุ่นพุ่นลมพัดลมเย็น
กึกกึก
ฮึบฮึบ
เอาแมวตัวเทียนมาให้เด้อ
ไปเอาไปเอาค่อยๆลอกเขียนมาใส่ไป มาใส่คนไว้นี่นะ โอ้ยเย็นจะจ้อยแท้นางเฮือปะเตอร์เด้นะ เราหลังคาเราสูงเนาะเฮือนป้าหลังคาจากต่ำกว่านี้หน่อยนึง หลังคาเราสูงโดด เย็นจะจ้อย ลมพัดมาทางทุ่งไร่ทุ่งนานี่
หาม่วงปะ
มองอันนั้นมองโสบ่
เน่ามันนั่นเดะบ่ได้
มันบ่มีบ่มองโสน้ำนี่
มันใช่
น้ำกระเป๋าเห็นเนี้ย
จักบ่ได้อยู่เบิ่งมีคน
เฮ้ย
ว่าจะเก็บลงกระสอบมื้อเช้า
เออเก็บลงเยอะคือมีอยู่เก็บม่วงโสก็ลงอยู่
เละ
ม่วงโสใครเนาะเนาะ
เน่า
แต่มาล่อมาสักในตีนเนี่ยตีนเทียบปั๊บปั๊บอยู่เลย มาละพังไหนพังไหนให้บอกว่าสิอยู่น้ำป้าบ่นี่น่ะดำนาน่ะเว้ยอองลงมาได้นี่เด้ไม่ให้อยู่น้ำเด้ เจ๊เสหลังลงมาได้ มาละพัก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  อึบอึบเอาเอา เอาลงมานี่ บอกว่าสิอยู่น้ำป้าบ่ อยู่น้ำป้าบ่ว่าดำนานี่ไม่ให้อยู่น้ำไหน พุ่นน่ะไม่ได้อยากไปพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อันนี้บางคนนี่ว่าสิอยู่น้ำน่ะ อุ้ยเด็กมาแล้วมาแล้ว โอ้ย จะเอาแต่สิขาดกันได้ บาทหนึ่งย้ายไปของหน้าของหน้าก็บ่ได้
มายังอ่ะ
ติดกับติดพลึก
มาดู
สิตั้งแบบบ่นี่
แต่เสียแล้วปี หาเรียนได้ป่ะเอ้ย แต่เช้าบ่ได้
นักหนาแล้วอ่ะนี่พวกนี้จุกแม่เจ้าน่ะ โอ้ย
เจ้าว่าไผกับบ่ท่วงก่อยเนาะ
ไผสิตัวไผบ่เห็น
อายาแล้วแต่บ่ได้ไปเห็นอยู่
ไผก็ตั้งบ่สังเกตเล่าดินี่
บ่ได้ไปเห็นอยู่ยาดอก งาเปลี่ยนกันเด้อ
เปลี่ยนแล้วขนาดนี้ ฟังในแม่เจ้าน่ะล่ะ
เนาะ
ตะกี้ว่าป้าเลอวันนี้ยังเลอกว่าป้าอีก คุณไหน ป้านั่นยังอยู่น้ำโอ้ป้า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 พาไปป้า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 โอ้ยไปลูกป้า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 โอ้ยไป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 แม่ไปเปลี่ยนเสื้อก็บ่ได้นี่ป้าลุงเอ้ยเนาะ เอามาทางนี้บาดนี่ พามาเลาะก่อนบาดนี่พี่น้องเอ้ย แม่ไปเปลี่ยนเสื้อก็ให้โอ้ยป้าน่าจะอยู่น้ำกับป้าตอนเกี่ยวข้าวดำนะ โอ้ทางจอยเอาเพือกมายังอันนี้โอ้ เพื่อมาให้งัวแล้วอ่ะ จ้าเอ๋เด้ตำหุ่งนี่กินใจเอ้ย เออครีมตำจุกินไป <laughs> เฮ้ยมาหุ่งนะพระบัวระพาก็มีเนี่ย มาหุ่งเนื้อป้าก็มีอยู่ มันหับบ่ได้กกตำมันสูงเด้ เออตำหุ่งกินไปไป ตำหุ่งกินส้มกินเมี่ยงกินก็ว่าแต่มะนาวบ่มีนะมีบ่มะนาวอยู่กัน
เงินมีอยู่
เงียบเงียบเงียบใส่เงียบเงียบใส่กันเงียบสิก่อนวะ วะเงียบใส่ไหม อันนี้ใช่ไหมป้อนข้าวแล้ว เอ้า
หมาปิ้ง
จึ้งจึ้ง
หมาปิ้ง
ก่อนเขากับหยางใช่ป่ะต้มข้าวต้มไว้ต้มมาจ้ะ
ต้มไม่ได้วานนี่
มันนี่ป้อนหยัง
เปลี่ยนไปแต่ละมื้อ ป้อนหมูปิ้ง
หนักหนาเขาบ้านกินอาหาร เออ <laughs> พอจบ
นั่งจะเลื่อนอาหารมาแล้วลูกเนาะ
อันน้อยๆก็กินอาหาร
จังจะเลื่อนอาหารมาแล้วลูก
จักเป็นหยัง <laughs> อุ้ยอุ้ย เป็นหยัง เป็นพี่จัง ว่ะ เอ้ยเฮ้ยแสะเนาะ แสะให้ดี
ได้สิอ่านยังได้สิอ่านยังได้สิ
ก้นไปช่างให้ดีแท้อันนี้
กินตำหุงไปไอ้ขี้บูตำหุงไอ้ขี้
มันหักบ่มีมังนาวว่าอยู่มังนาวเพื่อไปเตอมีบ่
มาเด้อเพื่อน
เพื่อนมีมังนาวอยู่
นี่มันน่าน้อยละ
มีน้ำอยู่บ่
มีอยู่ดอกน้อยนึงก็ยังมีน้ำอ่ะอันนี้ก็ง่ายเติบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขี้มาตามหุ่งกินไป ประเดกประเตอได้ซื้อมาอยู่บ้านนี่แล้วว่าอยู่ เมื่อเราไปชงไอ้ต้าไปเฮียนนะ ผักบุรพาก็มีอุ้ย กินข้าวจักเด้อป้อนข้าวไหม
กินบ่ลูก
คนดื้อนี่ โอ้ย ลูกกี่ดื้อคนกี่หอย เอออยากไปน้ำไผ่ละ
เออ
ไปน้ำป้าบ่ อันป้าบ่ <laughs> ตั้งดื้อคนน้อยไปช่างไงในหันแท้นี่
อืม อืม
ป้าเมื่อป้าป่ะน้าขอหัวเจ้าของเออ
เบิ่งเบิ่งแม่ตีเลย
<laughs> เออ
นี่ นี่
เออ อ่าน ตีเจ้าของเฮ้ย
ก๊อกนะบ่ลูกบ่
เอ้ยช่างคนขี้ไห้เด้ชัดขี้ไห้ดีเด้ ป้อนข่าวไปใช่จะเออตามาดิดน้ำไป
ไอ้ตาจังไหนไอ้ตาออกมาเล่นน้ำ
เอ้ยตามาดิดน้ำตาเอ้ยมาดิดน้องตาเอ้ย
เอ้ยตาเอ
ไปชิมกับอาบ้น้ำอยู่ห้องน้ำผู้ชาหัวเพิ่นวะบ่ได้ฮอดนั่นครับ
ย ตาเอ้ยตาเอ้ยตาเอ้ยอ่ะลงอ่ะลงมาเขียนน้ำมันต้นมา
เอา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 ลงอีกแล้วให้อัดประตูนะมันลมพัดบ่
ดึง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  เอาไปยังไงคือสิบไป
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่แล้ว น่าใช่ป่ะเด้มึงนาวหน่อยน่ะเต้ย นาวหน่อยของปเตอร์น่ะปิดแล้วใช่เลย นี่เนาะเปิดแต่มะเขือปเตอร์ก็มี หมากอีก หมากบวบ ก่อนไม้ได้ได้บ่นั่นเนาะ ดินได้ยังผสมบ่เพียงทางนี้เนาะยัง เป็นเจินลงมานี่ มีบอกบวบมีหนังจ้ำแจ่วหั่นน่ะ มีแนวอยู่แนวกินกะ ไปกี่หูดบ่นะ แล้วได้ต้นกี่หูดมาเฮ้ย ก่อนน้ำเพื่อนน่ะก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ซื้อมาปลูกใหม่บ่มาเมื่อนั้นคือยังบ่เห็นอยู่ บรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแดดแน่ บดแน่ ธรรมชาติแดงบวบน้อยแล้วน่ะ ไปใส่แกงหน่อไม้พุ่นแหล้วซะ ไปกินขั่วแมงอันขนุนนำบัตเตอร์พุ่นแหล้วซะเนาะ บัดเรามา ยังไปหาขุดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาเห็ดเมื่อเช้านี่ก็ได้หน่อยหนึ่งเพิ่นว่า ก็เลยไปหาแมงขนุนอีกเลย รอถ่ากินแมงขนุนนำลาวซั่น เอ้า กกบักนาวบ่เฮ้ย คือมีหมากแล้วนี่ โอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ มาดินมาหัวนำอินเตอร์น้อย ก็พอดีพ่อเพิ่นโทรมาเนาะ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย